มอือครึ่งยังอยู่พาทะลุงอย่เลยไม่เจอแสงแดดเลยนะครับเจอแต่สภาพอากาศอย่างนี้ <c oughs> ไหวไหมลูกตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปบนเขานะครับ <Wow. S 2> ชื่อว่าเขาอะไรว้ wow. Wow. าวเ้าวร้าคาเฟ่ร้านหนึ่งนะครับชื่อว่าเมาท์ทูเมาท์ Wither out, wither out, but I can't ignore the ache. Lying deep underground, you must have lost your way. Look around, look around. All we can do now is pray. Make it count. <laughs>